ในตอนนี้นะครับไม่มีข่าวใดในกัมพูชาที่จะสร้างความตื่นตระหนกและกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของการจากไปของนายลิมกิมยาจากกรณีการลอบสังหารนายลิมกิมยาอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านของกัมพูชาและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เป็นที่รู้จักกันดีในระดับนานาชาติมีความน่าสงสัยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเขาได้จุดประกายการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะจากประชาคมโลกที่มองว่าอาจมีรัฐบาลเขมรหรือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับคนในตระกูลฮุนอยู่เบื้องหลังและในตอนนี้รัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของตระกูลฮุน ได้ตกเป็นเป้าหมายของการวิพากษ์วิจารณ์มานานหลายปีเนื่องจากความเชื่อมโยงกับปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนการค้ามนุษย์และการสนับสนุนกิจกรรมอาชญากรรมทางออนไลน์เช่นการพนันและการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตซึ่งมีฐานปฏิบัติการในกัมพูชาการคว่ำบาตรบางส่วนที่สหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปประกาศใช้ในช่วงไม่นานมานี้นั่นจึงทำให้รัฐบาลกัมพูชาในตอนนี้ต้องเผชิญกับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในการปรับปรุงการปกครองอย่างไรก็ตามการสังหารนายลิมกิมยาได้เพิ่มแรงกดดันนี้ไปอีกขั้นหากเราย้อนกลับไปสังเกตดูว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเรื่องดังกล่าวอาจจะไม่ได้รับความสนใจจากนานาชาติมากนักแต่เมื่อรัฐบาลใหม่ที่นำโดยนายฮุนมาเนตทายาทของอดีตผู้นำเผด็จการอย่างฮุนเซน ได้ก้าวขึ้นสู่อำนาจเรื่องราวต่างก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากจากประชาคมโลกโดยเฉพาะประเทศตะวันตกที่ได้เพิ่มการจับตามองการบริหารงานของรัฐบาลใหม่ซึ่งถูกมองว่าเป็นเพียงการสืบทอดอำนาจในครอบครัวและยังคงเกี่ยวข้องกับปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนายลิมกิมยาเป็นที่รู้จักในฐานะนักการเมืองที่พูดถึงความไม่ยุติธรรมในกัมพูชาอย่างตรงไปตรงมาสำหรับการเสียชีวิตของเขาในลักษณะนี้ทำให้หลายฝ่ายสงสัยว่านี่อาจมีการวางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อปิดปากนายลิมกิมยานักวิเคราะห์บางรายเชื่อว่าการสังหารในครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับความพยายามของรัฐบาลในการควบคุมเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายตรงข้ามขณะที่อีกหลายคนชี้ว่าการกระทำดังกล่าวอาจเกิดจากกลุ่มผู้มีอำนาจในตระกูลฮุน ที่ต้องการปกป้องผลประโยชน์ของตนการเสียชีวิตของนายลิมกิมยาได้รับความสนใจจากประชาคมโลกเป็นพิเศษเนื่องจากเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่กัมพูชาเผชิญกับการตรวจสอบจากนานาชาติในหลายประเด็น รวมถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนและการละเมิดสิทธิมนุษยชนหลายประเทศในตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปอาจใช้กรณีนี้เป็นข้ออ้างเพิ่มเติมในการเพิ่มมาตรการกดดันต่อรัฐบาลกัมพูชาการคว่ำบาตรที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตในหลายด้านอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจกัมพูชาที่พึ่งพาการส่งออกไปยังตลาดตะวันตกเป็นอย่างมาก สำหรับรัฐบาลฮุนมาเนตการบริหารประเทศในช่วงเวลานี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนอกจากจะต้องรับมือกับแรงกดดันจากประชาคมโลกแล้วยังต้องเผชิญกับปัญหาภายในประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจและการต่อต้านจากประชาชนนอกจากนี้การมีบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลฮุนพัวพันกับคดีอาชญากรรมทั้งในและต่างประเทศ ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลฮุนมาเนตเสื่อมเสียและทำให้การบริหารประเทศเป็นไปด้วยความยากลำบากอีกด้วย และในปีนี้รัฐบาลกัมพูชาอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่จากนานาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งคาดว่าจะใช้มาตรการลงโทษที่เข้มงวดต่อรัฐบาลฮุนมาเนตและเครือข่ายผู้มีอำนาจในประเทศ มาตรการดังกล่าวเกิดจากประเด็นร้อนที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งไม่ได้จำกัดเฉพาะเรื่องสิทธิมนุษยชน หรือการละเมิดประชาธิปไตยในประเทศเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงปัญหาความมั่นคงระหว่างประเทศ โดยเฉพาะการที่พลเมืองของสหรัฐที่ตกเป็นเป้าหมายของแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติที่มีฐานปฏิบัติการในกัมพูชา สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้ยิ่งเลวร้ายสำหรับรัฐบาลกัมพูชาคือ หลักฐานที่ชี้ให้เห็นถึงความเกี่ยวข้องของบุคคลใกล้ชิดในตระกูลฮุนกับเครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้ หลายสำนักข่าวได้รายงานว่ามีการใช้ทรัพยากรของรัฐในการสนับสนุน หรือปกป้องแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์ในกัมพูชา ข่าวดังกล่าวได้รับความสนใจในระดับสากลเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดยสื่อต่างๆได้นำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเครือข่ายการดำเนินงานของแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้ ซึ่งมีฐานใหญ่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของกัมพูชา และยังได้รับการปกป้องจากผู้มีอำนาจในประเทศ หนึ่งในประเด็นที่กระตุ้นให้สหรัฐหันมาจับตามองกัมพูชาอย่างจริงจังคือ การแพร่ระบาดของอาชญากรรมทางไซเบอร์ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่สร้างความเสียหายให้กับผู้คนทั่วโลกหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักคือประชาชนในเอเชีย รวมถึงประเทศไทย ซึ่งประชาชนสูญเสียเงินจำนวนมหาศาลต่อปีจากการถูกหลอกลวง แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้มีรูปแบบการทำงานที่ซับซ้อน โดยจะใช้เทคโนโลยีทันสมัยหลายกรณีจะพบว่าเหยื่อที่ถูกล่อลวงให้มาทำงานกับแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้ ถูกบังคับให้ทำงานด้วยการข่มขู่ และใช้ความรุนแรง ซึ่งสหประชาชาติได้เคยออกมาเปิดเผยว่า มีประชากรนับแสนคนที่ถูกบังคับให้ทำงานในเครือข่ายอาชญากรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเชื่อมโยงระหว่างรัฐบาลกัมพูชากับแก๊งอาชญากรรมทางไซเบอร์ ได้สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีโลก กัมพูชาซึ่งเดิมทีประสบปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชน และการบริหารงานที่ขาดความโปร่งใสอยู่แล้ว นั่นยิ่งถูกมองว่าเป็นแหล่งบ่มเพาะอาชญากรรมข้ามชาติอีกด้วย นอกจากนี้ปัญหาดังกล่าวยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศโดยรวม เนื่องจากหลายประเทศเริ่มลดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับกัมพูชาเพื่อตอบโต้ปัญหาที่เกิดขึ้น การที่รัฐบาลกัมพูชาต้องเผชิญกับมาตรการลงโทษจากสหรัฐ และความกดดันจากประชาคมโลก เป็นผลมาจากปัญหาที่สะสมมายาวนานในเรื่องอาชญากรรมไซเบอร์ และการบริหารงานที่ขาดความโปร่งใส หากรัฐบาลฮุนมาเนตไม่สามารถแสดงให้เห็นถึงความจริงจังในการแก้ไขปัญหาได้ ความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะประเทศตะวันตก อาจยิ่งเสื่อมถอยลงและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและเสถียรภาพภายในประเทศในระยะยาว